สวัสดีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาเคาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสาร ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มีประเด็นอะไรที่ต้องพูดถึงกันนะครับมีการเล่นข่าวมาจากสื่อดังอย่าง ESPN นะครับก็ได้มีการเปิดเผยสาเหตุนะครับในเรื่องของการซื้อนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็พูดถึงในเรื่องของการ ปล่อยนักเตะ 5 รายด้วยกันในช่วงซัมเมอร์นี้ครับมีเหตุผลอะไรยังไงแล้วก็เหตุผลนั้นทำไมแมนยูถึงไม่รีบปล่อย 5 รายนี้ออกจากทีมนะครับ ต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยมีการเสริมทัพค่อนข้างช้านะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ในช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่มีการซื้อนักเตะช้าในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ยังไม่สามารถปล่อยนักเตะส่วนเกินออกจากทีมได้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของโควิด -19 เข้ามาเล่นงานนะครับเพราะฉะนั้น งบประมาณมันน้อยอยู่แล้วนะครับก็ต้องมีการปล่อยนักเตะในทีมออกไปบางรายนะครับเพื่อ เป็นการระดมทุนนะครับไปซื้อ ตัว เป้าหมายเบอร์หนึ่งอย่างเจดอนซานโชบ้างนะครับที่มีราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ100 กว่าล้านนะครับหรือว่า ไดโยอุปาเมกาโนที่มีเรื่องของการใช้จ่ายประมาณ 50-60 ล้านปอนด์ในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับซึ่งยังทำไม่ได้ไงเพราะว่ายังปล่อยนักเตะ ออกไม่ได้ที่เป็นนักเตะส่วนเกินนะครับเงินน่ะพอมีนะครับแต่ว่า มันยังขาดอยู่อีกราวๆสัก 40-50 ล้านปอนด์ประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดได้จากการปล่อยนักเตะเนี่ยมันก็พอดีเป๊ะเลยนะครับที่จะไปซื้อซานโชได้อย่างที่เป็นข่าวนะครับนี่คือรายงานเบื้องต้นนะครับทีนี้ เรื่องราวอื่นๆเนี่ยนะครับมีอะไรเพิ่มเติมกันจริงๆเขาเล่นข่าวมาค่อนข้างเยอะมากนะครับมีหลายบรรทัดที่ต้องพูดถึงกัน คือโดยสรุปแล้วเนี่ยซัมเมอร์นี้แมนยูเพิ่งได้มาเพียงแค่รายเดียวครับก็คือดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับก็แน่นอนครับงบประมาณมันมีเท่านี้นะครับก็ต้องจ่ายไปก่อนนะครับจะไปทุ่มซื้อในระดับ100กว่าล้านเนี่ยมันก็ยังไม่มีเงินถึงระดับนั้นต้องรอการปล่อยไปนะครับแล้วก็เพิ่งได้ดอนนี่ฟานเดอเบกมาประมาณ40ไม่ถึง50ล้านยูโรประมาณนั้นอย่างที่เราทราบกันนะครับก็ถือว่า เป็นหนึ่งเป้าหมายที่โอเคนะในการเสริมทัพรายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ แล้วก็ ทำให้เอ็ด วูดเวิร์ดเนี่ยรองประธานฝ่ายบริหารของทางสโมสรแล้วก็โซชาเนี่ย ก็เอาละนะครับพอจ่ายไปแล้ว40ล้านยูโรแล้วเงินที่เหลือเนี่ยมันก็ยังเหลือไม่มากพวกเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอที่ ยื่นเข้ามานะครับในการสนใจนักเตะ5รายของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ประกอบไปด้วยอย่างเช่นฟิลโจน คริสมอลลิงนะครับ2ปราการหลังนะฮะ รวมทั้งอเดสเปร่า รวมทั้งมาโกโรโฮ เซอร์กิโอโรเมโรอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็อาจจะมีลินการ์ดด้วยนะครับบางรายปรับไปกันไปเพิ่มเติมนะฮะก็ประมาณ 5-6 รายหรืออาจจะลากไปจนถึง 7-8 รายนะบางสื่อก็ให้ list รายชื่อมาเยอะเหมือนกันแต่ว่า ESPN บอกว่าประมาณ5รายหลักๆก็ประมาณนี้อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับแถมทั้งเขาบอกว่า นักเตะทั้ง5รายเนี่ย ถ้าเกิดอยากให้การย้ายมันประสบความสำเร็จเนี่ยพวกเขาเหล่านี้ต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงนะครับเพราะว่า ค่าเหนื่อยแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดไปย้ายอยู่กับทีมที่อย่างเช่นเป็นทีม รองของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าทีมระดับกลางๆตารางเนี่ย เขาไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยระดับสูงได้ นะครับอย่างเช่นในส่วนของโรเมโรอย่างเงี้ยนะครับผู้รักษาประตูที่ตอนเนี้ยเลื่อนมาเป็นเบอร์3แล้วมือ3แล้วนะครับเพราะว่าดีโน่เข้ามานะครับก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 ปอนด์ฟิลโจน 75,000 สมอลลิง 70,000 นะฮะโรโฮ 80,000 อย่างเงี้ยนะครับมันก็ถือว่าทีมระดับกลางๆก็ยังคิดหนักนะครับทีมระดับกลางๆของลีกนะมันก็ยังคิดหนักหรือว่าทีมที่ให้ความสนใจก็คิดหนักนะครับถ้าเกิดยอมลดค่าเหนื่อยได้ มันก็จะทำให้ดีลเหล่านี้เกิดขึ้นจริงได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็แมนยูพร้อมปล่อย ได้เลยนะครับคือแบบ ปล่อยได้ง่ายแล้วกันนะครับนักเตะได้ย้ายด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ win-win ทั้งหลายๆฝ่าย แต่ถ้าเกิดนักเตะเหล่านี้5รายนี้ไม่ยอมลดค่าเหนื่อยมันก็เป็นเรื่องยากครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะตกลงค่าตัวได้แต่ว่าค่าเหนื่อยไม่ลงตัว นักเตะต้องการย้าย แบบที่ได้ค่าเหนื่อยระดับสูงอีกมันก็ใช่ไหมครับเป็นดีลที่แปลกกันได้นะครับ ในส่วนของทางฟิลโจนเนี่ยนะฮะก็ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยไปเพียงแค่2เกม ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังเหลือสัญญาอีก3ปีพร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาอีก1ปีนะครับแล้วก็ ว่ากันว่าได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับ ซึ่งถ้าย้ายเนี่ยก็คาดกันว่าน่าจะอยู่ในลีกอังกฤษต่อไปนั่นแหละแล้วก็ส่วนใหญ่ที่มีโอกาสลงน้อยเนี่ย ก็เป็นในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะฮะ นั่นคือสิ่งสำคัญแล้วก็พอกลับมาก็ไม่สามารถ รักษาผลงานได้นะครับหรือว่าเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับที่ยื่นกันเข้ามาเพื่อขอซื้อตัวฟิลโจนนะครับ ในลำดับเดียวกันนะครับคริส สมอลลิงนะครับก็มีความต้องการย้ายออกจากทีมตั้งแต่ต้นซีซั่นอยู่แล้วนะครับคือซีซั่นที่ผ่านมาไปยืมตัวกับโรม่าแล้วก็ผลงานดีโรม่าก็พยายามที่จะติดต่อเข้ามาซื้อแบบถาวรเหมือนกันแต่ว่ายังตกลงค่าตัวไม่ได้นะครับ แล้วก็กำลังตกลงกันอยู่นะณปัจจุบันเดียวยังไม่ล่มนะครับแถมทั้ง ทีมอื่นๆนะครับในลีกอิตาลีก็ยังให้ความสนใจ ซึ่งคริส สมอลลิงเนี่ยอาจจะทางสะดวกกว่าฟิลโจนนะครับเพราะว่าโรม่าให้ความสนใจอยู่ นะครับทีมที่ยืมตัวนั่นแหละ แต่ว่าเรื่องของค่าเหนื่อยค่าตัวยังไม่ลงตัว ก็เรื่องนี้คุยกันได้นะครับ นี่คือส่วนของฟิลโจนแล้วก็คริส สมอลลิงนะครับ ในส่วนของทางโรเมโรเนี่ยนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับผู้รักษาประตูรายนี้ฮะหลังจากที่มีการต่อสัญญาระยะยาวกับดีนเนลสันนะครับแล้วก็รวมทั้ง ทางโซชาทางสโมสรเนี่ยการันตีว่าดีนเนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไปในช่วงซีซั่นหน้านะครับมันก็กลายมาเป็นว่าดีนเนลสันปล่อยยืมตัวแล้วผลงานดีก็เก็บเอาไว้ใช้เองนะครับเท่ากับว่าตอนนี้มือ1เป็นเดคยาละ มือ2ก็อาจจะเป็นดีโน่มือ3ก็เป็นโรเมโรนะครับ ตอนแรกนะครับตอนที่เป็นมือ2อยู่ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับทีนี้ดีโน่มานะครับ ยิ่งแต่ทำให้อนาคต ไม่ชัดเจนขึ้นแบบเรื่อยๆไปอีกนะครับก็ทำให้มีโอกาสย้ายทีมสูงซึ่ง ข่าวที่ออกมาคือโรเมโรเนี่ยได้รับความสนใจจากพวกแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็พวกลีดยูไนเต็ดอะไรทำนองนั้นนะครับที่ให้ความสนใจอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของอนาคตเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากนะครับที่จะมีโอกาสย้ายทีมแบบถาวรด้วยสำหรับเซอร์กิโอโรเมโรนะครับเพราะว่าตำแหน่งไม่มีให้แล้วนะครับสำหรับ ทางโรเมโรนะฮะ ส่วนอีกรายครับก็เป็นอเดสเปร่านะครับ กองกลางชาวบราซิลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับล่าสุดเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับเบนฟิก้าแล้วก็บาเลนเซียนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีทีมไหนเลยนะครับที่มีการยื่นเงินเข้ามาแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับซึ่งบาเลนเซียเนี่ยน่าสนใจนะครับเพราะว่าบาเลนเซียเนี่ย เป็นอดีตต้นสังกัดที่เคยยืมตัวเปร่าไปใช้งานแล้วก็ผลงานดีนะครับก็รอดูกันส่วนมาโกโรโฮนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรายนะครับที่ ได้รับความสนใจจากทีมจากลีกบ้านเกิดอย่างโบคาจูเนียร์นะครับ ก็อาจจะเลือกย้ายไปก็ได้แต่ ทางโรโฮเนี่ยต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงนะครับเพราะว่าโรโฮรับค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยกับทางแมนยูเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเกือบ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะฮะเพราะฉะนั้นต้องยอมลดลงเป็นอย่างมากเลยนะครับทำให้ ดีลเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับนะถ้าเกิดไม่ลดก็อาจจะ คือไม่ได้ย้ายนะครับหรือว่ามันหาที่ลงไม่ได้หาปลายทางไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายครับต้องบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะโควิด -19 เล่นงานนะครับเกี่ยวกับการเงินงบประมาณก็น้อย อยู่แล้วนะครับนักเตะที่ต้องการปล่อยก็ ปล่อยได้ยากนะครับเพราะว่าเรื่องของค่าเหนื่อยก็สูงค่าตัวเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าค่าเหนื่อย นักเตะเหล่านั้นนะต้องยอมลดเนี่ยแต่ว่าคือตอนนี้นักเตะเหล่านั้นไม่ยอมลดมันก็เลยทำให้ การปล่อยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากไปเลยนะครับคือเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากได้นักเตะรายใหม่นะครับแมนยูต้องยอมปล่อย นักเตะ 5 รายนี้ออกก่อนนะครับเพื่อเคลียร์ให้พื้นที่มันว่างส่วนหนึ่งแล้วก็เอาเงินจากการปล่อย5นักเตะ5รายเนี้ยไปซื้อหรือว่าไปสมทบทุนซื้อนักเตะรายใหม่ถ้าเกิดไม่ได้จากส่วนนี้มา มันจะทำให้แมนยูเนี่ยซื้อนักเตะรายใหม่ค่อนข้างยากโดยเฉพาะเจดอนซานโช ซึ่งก็ต้องรอดูกันครับนี่คือ สิ่งที่ยากลำบากของบอร์ดแมนยูของทางโซชาเลยทีเดียวนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันนะครับเกี่ยวกับการโละ5นักเตะ ในช่วงซัมเมอร์นี้แฟนบอลปีศาจแดงคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ